สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวและงานเปิดตัวศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติกระทรวงแรงงานในวันนี้นะครับผมธีระธัญญาอนันต์ผลมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับสำหรับศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเนี่ยถือว่าเป็นการรวมศูนย์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานเป็นครั้งแรกของประเทศไทยทุกท่านคงทราบดีว่าเรื่องของแรงงานเนี่ยเป็น แรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับแรงขับเคลื่อนสังคมอย่างหนึ่งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของข้อมูลแรงงานเนี่ยจะกระจัดกระจายนะครับจึงถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการบูรณาการรวมข้อมูลด้านแรงงานมาอยู่ณจุดเดียวคือศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติหลังจากนี้ความสะดวกสบายนะครับเรื่องของข้อมูลด้านแรงงานนั้นจะมีมากขึ้นนะครับจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติขึ้นมานะครับเป็นความร่วมมือกันของห้าหน่วยงานในกระทรวงแรงงานครับสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะครับกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและสำนักงานประกันสังคมครับประโยชน์ที่ทุกท่านจะได้รับเกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติในครั้งนี้นะครับหลายๆคนไปดูข้อมูลปุ๊บนำมาวางแผนนำมาวางนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานนะครับผู้ประกอบการเองก็จะรู้ว่าแรงงานตรงไหนมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงนะครับสามารถที่จะนำมาวางแผนประกอบการทำธุรกิจได้ข้อมูลที่ออกมาจากศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาตินะครับถือว่ารวดเร็วถูกต้องแม่นยำมากนะครับเป็นการบูรณาการข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานไม่ใช่แค่เฉพาะในสังกัดกระทรวงแรงงานเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้จักศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเข้าใจถ่องแท้นะครับและรู้ประโยชน์ของศูนย์ข้อมูลแห่งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญชมวิดีโอ
แรงงาน
Presentation นะครับเรื่องความร่วมมือในการบูรณาการของกระทรวงแรงงานกับศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเชิญชมครับ
แรงงานหนึ่งคนมีหลากหลายความต้องการที่ต้องได้รับการดูแล ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนจะนำมาสู่การตอบสนองทุกความต้องการของแรงงาน ข้อมูลด้านยุทธศาสตร์สำนักปลัดกระทรวงแรงงาน ข้อมูลการจ้างงาน กรมการจัดหางาน ข้อมูลการพัฒนาทักษะฝีมือกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ข้อมูลสวัสดิการและคุ้มครองสิทธิแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ข้อมูลหลักประกันความมั่นคงของชีวิต สำนักงานประกันสังคม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้านแรงงานจากหน่วยงานอื่นๆของภาครัฐ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์โดยตรงต่อแรงงานและสถานประกอบการ และยังนำไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ วางแผนและตัดสินใจ จึงเกิดเป็นศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติ แหล่งข้อมูลกลางที่รวมทุกข้อมูลแรงงานจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกระดับทุกหน่วยงาน เพื่อประโยชน์และโอกาสแก่แรงงานไทยที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เพื่อวันนี้และอนาคต ศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเพื่อโอกาสแรงงานไทย intranet dot n l i c dot m o l dot g o dot t h โดยกระทรวงแรงงาน
ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ วิดีโอ Presentation แห่งนี้ทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงที่มาที่ไปของศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาตินะครับเราจะเรียกกันสั้นๆว่า เอ็น แอล ไอ ซี นะครับ เอ็น แอล ไอ ซี เนี่ยนะครับจะไปหาข้อมูลได้ง่ายๆนะศูนย์แห่งนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นความร่วมมือกันนะครับของหลายๆหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจที่พวกเรานั้นจะมุ่งให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารของแรงงานนะครับกับทั้งภาคเอกชนนะครับภาครัฐด้วยนะครับเพื่อจะไปนำไปต่อยอดวางแผนอะไรต่างๆวางนโยบายอะไรต่างๆครับแม้กระทั่งสื่อมวลชนเองเมื่อก่อนอย่างผมเป็นสื่อมวลชนจะหาข้อมูลแรงงานเนี่ยจะหายังไงต้องไป search ข้อมูลเอ๊ะตัวเลขการว่างงานไปดูกรมการจัดหางานซิไปดูสำนักงานสถิติแห่งชาติซิเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับมีรวมศูนย์อยู่ณที่แห่งนี้นะครับโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านพูนศักดิ์เศรษฐนันท์ท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับขึ้นมากล่าวเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการณบัดนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ครับท่าน เรียนท่านผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ท่าน สื่อมวลชนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวและเปิดตัวศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติ ในวันนี้ โครงการศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเป็นโครงการที่กระทรวงแรงงานมีบทบาทในการเป็นศูนย์ข้อมูลกลาง บูรณาการข้อมูลแรงงานของประเทศโดยมีวัตถุประสงค์การดำเนินงานในโครงการเนี่ยสามประการนะครับก็คือประการแรกเนี่ย จะเป็นเรื่องเพื่อจัดทำฐานข้อมูลทะเบียนแรงงานที่มีความเป็นเอกภาพและได้มาตรฐานเพื่อให้สามารถจัดบริการด้านแรงงานหรือเราเรียกว่า Labor e-Service เนี่ยนะครับ ให้แก่ผู้ใช้แรงงานสถานประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วถูกต้องครบถ้วนและไม่ซ้ำซ้อน ประการที่สองก็เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศเชิงบูรณาการที่สามารถนำเสนอข้อมูลหลากหลายมิติ ทั้งในเชิงการวิเคราะห์เปรียบเทียบและพยากรณ์ และในเชิงพื้นที่เพื่อนำไปใช้สนับสนุนการตัดสินใจ ในการแก้ไขปัญหาและกำหนดนโยบายด้านแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทันสมัย ประการสุดท้ายนะครับ ประการที่สามก็เพื่อให้กระทรวงแรงงานมีศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงาน ที่เป็นคลังข้อมูลด้านแรงงานระดับประเทศสามารถให้บริการข้อมูลสารสนเทศ แก่หน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนในการบริหารจัดการและวางแผนพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์ให้สามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนนะครับ ทั้งนี้โครงการศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจะสิ้นสุดโครงการในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลาที่ดำเนินการทั้งสิ้นสิบแปด เดือนนะครับ ศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เป็นเครื่องมือ ที่ทำให้ศูนย์ข้อมูลศูนย์ข่าวสารแรงงาน เลื่อนไหลระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยงานภายในกระทรวง แรงงานเองและหน่วยงานภายนอกกระทรวงแรงงานที่มีความร่วมมือกันเพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารพร้อมทั้ง ร่วมมือกันปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยนะครับ ศูนย์ข้อมูลที่ได้จากศูนย์ข้อมูลที่ได้จากศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยผ่านทางด้านเว็บไซต์นะครับ ก็คือ ที่เรียกว่า เอ แอล ไอ ซี นะครับคือ เอ็น แอล ไอ ซี ดอท เอ็ม โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ทั้งผู้ใช้แรงงานสถานประกอบการหรือหน่วยงานอื่นๆสามารถเข้าใช้ งานได้ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับผู้ใช้แรงงานได้รับประโยชน์ในหลายด้านสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งในด้านการ หางานทำการพัฒนาทักษะฝีมือนะครับเพื่อช่วยเสริมโอกาสในการประกอบอาชีพและการหางานกรณีที่ยังไม่ได้งานนะครับและกรณีที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะได้รับการดูแลในเรื่องของสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานที่พึงมีพึงได้รวมถึงหลักประกันทางสังคมสิทธิประโยชน์ต่างๆได้อย่างถูกต้อง ในส่วนของด้านสถานประกอบการก็จะได้คนที่ไปทำงานนะครับที่มีศักยภาพตรงตามความต้องการเนื่องจาก การรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลแรงงานที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กับนายจ้างนะครับ เข้ามาค้นหาได้นะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆก็จะได้รับข้อมูลทางด้านแรงงานเพื่อใช้ในการวางแผนการตัดสินใจมากขึ้นนะครับเพื่อจะจัดบริการประชาชนตรงกลุ่มเป้าหมายชัดเจนไม่ซ้ำซ้อน บัดนี้ ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการณ บัดนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านพูนศักดิ์เศรษฐนันท์นะครับท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูงสำหรับการกล่าวเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการนะครับอีกสักครู่ก็จะมีพิธีการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการด้วยนะครับเราก็ได้ทราบจากที่ท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวในการเปิดไว้แล้วครับว่าความจำเป็น ความสำคัญของศูนย์ข้อมูลแรงงานนั้นเป็นอย่างไรนะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพของแรงงานไทยด้วยนะครับ ยกระดับขึ้นมาผลประโยชน์ตกอยู่กับทั้งแรงงาน ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งหน่วยงานต่างๆ ที่จะคอยเข้ามากำหนดนโยบายเรื่องของแรงงานครับ แน่นอนว่าในสุดแล้วเมื่อมีการทำทุกอย่างเป็นภาพรวมสอดคล้องกันไปเนี่ยผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับประเทศชาตินะครับ แล้วต่อไปก่อนจะถึงพิธีการเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ ผมก็เชื่อว่ามีบรรดาสื่อมวลชนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่ให้เกียรติมาในวันนี้กันหลายท่านเลยนะครับ หลายสำนักข่าวเนี่ยอาจจะมีคำถาม โอกาสนี้ผม จะเปิดโอกาสให้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับซักถามโดยตรงกับท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานเชิญเลยนะครับ ใครมีคำถามก็สามารถที่จะซักถามได้เกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติครับเชิญครับ เชิญเลยครับ
การ อัปเดตข้อมูลนะคะ เรามี มาตรการหรือการขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการยังไงในการส่งข้อมูล เพื่อให้ข้อมูลมันอัปเดต อย่างเช่นเรื่องของการ ความต้องการของของลูกจ้าง ความต้องการของสถานประกอบการนะคะ ในภาวะของการขาดแคลน แรงงานตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยได้ทราบว่านายจ้างมักจะไม่ส่งข้อมูลมาให้กับส่วนกลางเอ้ยหน่วยงานภาครัฐนะคะ มีแรงจูงใจยังไงให้เขาให้ความร่วมมือในการพัฒนาข้อมูลของเรา
สำหรับ คำถามเป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยถ้าเผื่อเราพูดในในในข้อเท็จจริงอะนะข้อมูลเนี่ยมันกระจายกระจายอยู่นะครับไม่ต้องอื่นไกลอะเอาข้อมูลอย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดเมื่อกี้ ว่าจะจะหาข้อมูลทางด้านแรงงานขึ้นมาสักทีเนี่ย นะครับมันหายากนะครับแล้วจะไปถามนายจ้างก็ไม่รู้ว่าถามนายจ้างที่ไหนมันหลากหลายเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ จุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราเรา ได้มีการ ตกลงกันนะครับอย่างหน่วยราชการใหญ่ๆเนี่ยเราตกลงกันไปแล้วเนี่ยสิบ สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยก็จะมีหน่วยใหญ่ๆก็อย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์นะครับ กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานภายในของเรานะครับมี มีทุกกรมนะครับของกระทรวงแรงงานเรามีห้ากรมมีสำนักงานปลัดกระทรวง นะครับมีกรมการจัดหางานมีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน มีสำนักงานประกันสังคมแล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อันนี้เนี่ย ทีนี้ปัญหาก็คือว่าการส่งต่อข้อมูลเนี่ยคือถ้าเบื่อถ้าเบื่อข้อมูลเรียลไทม์ทันสมัย นะครับ นะครับ มันก็จะนายจ้างเนี่ยก็สามารถมาใช้ประโยชน์ได้ จากจากจาก ศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติเพราะว่าในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า supply ที่จะได้มาเนี่ยเรายังทำตอนนี้มีโครงการจะทำ เอ็ม โอ ยู นะครับเมื่อกี้ผมลืมกล่าวถึงกระทรวงศึกษาไปเพราะกระทรวงศึกษานี่เป็นฐานผลิตใหญ่เป็นฐานผลิตใหญ่ เพราะเด็กเนี่ยที่จบการศึกษาไม่ว่าจะระดับมหาลัยหรือระดับเอ่ออาชีวะเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นกำลังในส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีเพื่อให้ข้อมูลเป็นเป็นปัจจุบันนะครับก็ มีการตกลงแล้วว่าเดี๋ยวเราจะ ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับกับหน่วยใหญ่ๆนะครับ ให้ส่งข้อมูลมานะครับมาทำงานร่วมกันใช้ข้อมูลฐานเดียวกันก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพอเข้ามาใช้ประโยชน์จากจากใช้ระบบ สื่อสารสารสนเทศนี่ที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับ นายจ้างพอมาลงใช้เนี่ยลูกจ้างก็มาลงใช้ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการจับมาแบทชิ่ง คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับรวดเร็วสามารถใช้ได้ นะครับ
ครับ เชิญพี่น้องสื่อมวลชนต่อได้เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ข้อมูลแรงงานนะครับการบูรณาการข้อมูลร่วมกันหน่วยงานต่างๆครับเชิญครับ อ่านะครับคง อาจจะไม่มีคำถามจากตอนนี้นะครับอาจจะมีการไปถามกันนอกรอบก็ได้มีใครมีคำถามเชิญนะฮะเชิญเลยครับ ครับก็เป็นความชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ข้อมูลแรงงานหลังจากนี้ตามที่ ท่านรองบอกไปนะครับจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับอีกหลายหน่วยงานเป็นสิบหน่วยงานของภาครัฐซึ่งภาครัฐต่างๆก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเมื่อมีการทำ เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยข้อมูลทั้งหมดถูกส่งต่อมาที่ศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติผมเข้าไปเสิร์ชดูในเว็บไซต์นะครับก็ถือว่าอัปเดตพอสมควรนะครับเพราะว่าหลายๆข้อมูลก็เป็นข้อมูลของปีนี้ปีปัจจุบันนะครับเอาละครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติกระทรวงแรงงานอย่างเป็นทางการนะครับโอกาสนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมขึ้น เปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานกับทางท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับและขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะครับร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นของความร่วมมือความพร้อมในการบูรณาการของข้อมูลแรงงานไทยณบัดนี้ครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับก็เป็นการเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติอย่างเป็นทางการขึ้นนะครับ วันนี้ถือว่าแรงงานไทยจะได้รับการยกระดับนะครับ หลังจากที่มีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปต่อยอดนะครับ ศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติถูกเปิดใช้อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติก็คงจะ ได้รับทราบ ข้อมูลนะครับ จุดวัตถุประสงค์การเปิดจัดตั้งศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปลองดูทั้งในเว็บไซต์และทาง <coughs> ขอไปทางช่องทางต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ผมจะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งสามารถเข้าไปได้ทางไหนบ้างนะครับ ทางเว็บไซต์ ก็ทาง nlic นะครับ mol go th nlic ก็คือ n l i c mol go th นะครับ หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่เป็นที่นิยมแล้วก็ใช้กันง่ายอยู่ในขณะนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash nlicinfo นะครับ slash nlicinfo n l i c i n f o นะครับ หรือจะทาง Twitter ด้วยก็ได้นะครับ Twitter คือ at nlicinfo เช่นกันนะครับ YouTube ก็จะมีอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับข้อมูลแรงงาน ลงไปให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ youtube dot com slash nlic website นะครับ n l i c w e b s i t e นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่จะฝากพี่น้องสื่อมวลชนให้ไปช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ศูนย์ สอง สอง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม หก นะครับ สอง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม หก นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นศูนย์ข้อมูลที่จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างมากนะครับ ทั้งกับบรรดาพี่น้องที่ใช้แรงงาน บรรดาผู้ประกอบการ บรรดาหน่วยงานต่างๆของภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ใดแน่นอนว่าเรื่องของตลาดแรงงานเป็นตลาดใหญ่ เป็นตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพ ถ้าพัฒนาให้มีศักยภาพสูงสุดได้เนี่ย ก็สามารถขับเคลื่อนประเทศชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับทั้งแรงงานในประเทศไทย ในต่างประเทศนะครับ มีความแม่นยำ มีความถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็ชัดเจนนะครับ ข่าวสารต่างๆ นั้นจะสามารถนำไปพัฒนาทักษะของฝีมือแรงงานนะครับ รับข้อมูลพัฒนาและนำไปต่อยอดเป็นการแข่งขันกับนานาประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ถือว่าใช้เวลาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ใครมีอะไรลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะครับ เป็นข้อมูลทางสถิติด้วย มีทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเข้ามาร่วมรวมถึงอีกหลายหน่วยงานนะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นแผนภูมิเลยนะครับ มีกราฟสวยงามเห็นชัด แยกประเภทผู้ชายผู้หญิงการขาดแคลนแรงงาน แรงงานในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ จะมีความชัดเจนมาก มีเรื่องของตัวเลข จำนวนผู้ว่างงานอัตราการจ้างงานในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการ เตือนภัยด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานจะมีเป็น เข็มไมล์เลยครับวัดว่าขณะนี้สถานการณ์แรงงานบ้านเราไปถึงไหนนะครับรวมถึงข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายด้านของแรงงานด้วยนะครับมีกฎหมายหลากหลายมากอยู่ในศูนย์ข้อมูลแห่งนี้นะครับหลังจากนี้จะมีการตกลงทำ เอ็ม โอ ยู กันเชื่อเหลือเกินนะครับว่าข้อมูลต่างๆที่มีประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานนั้นก็จะถูกส่งมาแล้วก็นำขึ้นเว็บไซต์อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์เกิดขึ้นมากนะครับวันนี้ต้องถือโอกาสนะครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งนะครับที่มาร่วมในพิธีแถลงข่าวและเปิดศูนย์ข้อมูลแรงงานแห่งชาติในครั้งนี้นะครับก็ร่วมกันเปิดโอกาสเปิดประตูของแรงงานไทยให้มีการแข่งขันยกมาตรฐานขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่ระดับโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อมูลต่างๆที่จะถูก บรรจุไว้ในศูนย์ข้อมูลแรงงานยังคงมีข้อมูลดีๆอีกมากมายนะครับรอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้เข้ามาใช้บริการได้ตามช่องทางต่างๆที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนี้ก็ เรียนเชิญให้รับประทานอาหารว่างด้านนอกได้นะครับตามสบายทุกท่านวันนี้ใช้เวลาค่อนข้างอย่างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าบริหารเวลาได้อย่างดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับวันนี้ผมธีระธัญญานิผลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ